หว่าน หว่าน ถือไปลูก ถือไปพู้น ไป ถือไป ไปหว่านข้าวเด้อ เก่งเก่ง เลิกเรียนมาหว่านข้าวซอย เอาหว่านลูกหว่าน เอาลงไป หว่านแฮงๆ ครับ พู้นน่ะ หว่านไปลูก ย่างไปอีก งามบัดนี้แหละ ข้าวยายเด็กน้อย ครับ ถือย่าง ถือย่าง ถือย่างพู้นเร็วๆ หาแพนด้าไปย่างเร็วๆ ลูก เร็วๆ แหน่ ลงไปหยังนั้น ขึ้นทันแท้พุ้นน่ะลูก ขึ้นมา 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 ขึ้นมาพี้น่ะพุ้นน่ะ เร็วๆ เร็วๆ ย่างผู้ย่างนำแพนด้าพุ้นเร็วๆ ไปหาพ่อพุ้นเร็ว ไปเร็ว ไปหว่านนำพ่อพุ้น ไปหาพ่อพุ้นเร็วๆ ย่าง ย่าง ไปหว่านไฮ่พุ้น พอแล้ว ไฮ่นี่พอแล้วลูก พอแล้ว ย่าง ไปนำแพนด้า ไปนำแพนด้าพุ้น พุ้น หาพ่อพุ้น ย่าง เออ ย่างเร็วๆ หาพ่อ เออ ไปย่าง นี่นายายทองอันนี้ แล้วรองเท้าอยู่ไหน รองเท้าอะ เท้าอยู่ ไปเดิน เดิน หารองเท้าเร็ว อ้วนเลิกเรียนมาหว่านข้าวซอย ครับ